เอา ผมเองก็พามาดูที่สวยๆที่งามๆช่วงนี้ช่วงเย็นๆนะ อ๋อท่านใดก็เลิกงานแล้วเอาเลิกงานก็มาดูที่สวยๆกันนะครับที่ตรงนี้อยู่ที่รามอินทรารามอินทราซอยห้าแยกสิบแปดครับรามอินทราซอยห้าแยกสิบแปดนะฮะมีเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่ครับหนึ่งไร่ สวยนะฮะเหมาะที่จะทำ warehouse หรือเหมาะที่อยู่อาศัยนะครับเพราะว่า หลายๆหลังนะฮะก็เป็นอยู่แบบ อะไรอ่ะ คือ ค่อนข้างจะบ้านหลังใหญ่ครับซอยนี้บ้านหลังใหญ่มากนะฮะ เนี่ยซอยก็ เขาเรียกว่ามีถนนติดนะ ถนนสามด้านเลยนะครับถนนสามด้านเลยนะครับถนนสามด้านนะครับ ที่ก็ถมแล้วนะครับที่ก็ถมแล้วถมถึง สูงกว่าถนนใหญ่เนี่ย ถนนหลักเนี่ยประมาณห้าสิบเซนครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่กันครับ เนี่ยที่ผืนนี้แหละครับที่ผืนนี้แหละฮะเนี่ยที่เห็นนี่แหละผืนนี้เลย ผืนนี้เลยครับ นะฮะผืนนี้เลยครับหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ ติดถนนสามด้านนี่ก็อีกด้านหนึ่งครับเนี่ยผมอีกด้านหนึ่งอยู่ในอีกซอยหนึ่งนะฮะ ในอีกซอยหนึ่งนะครับเข้ามานะครับ ข้างๆนะฮะด้านข้างก็เป็น warehouse นะครับ warehouse เป็น warehouse เอ่ออยู่สบายเลยนะครับ อ่าอยู่สบายเลย warehouse นะฮะ นี่ นะครับ นี่ให้ดูนะฮะ อืม warehouse warehouse ครับอืมนะฮะ เออ นะฮะก็ อ่ะ นี่ ถนนนะฮะ ก็ถือว่า สวยเลยแหละครับอืม สวยเลยแหละฮะ นี่นะครับ ให้ดูครับ นี่ถนนด้านหน้าแปลงนะ ซอยเท่ากันหมดฮะซอยเท่ากันหมดนะครับ นุ่นก็ นั่นมาทาง แยกสิบแปดครับ แยกสิบแปดเข้ามาประมาณร้อยเมตรนะ รถใหญ่เข้าได้สบายเลยครับรถใหญ่เข้าได้สบายเลย นะครับรถใหญ่เข้าได้สบายนะ นะครับ นี่ก็ถนนนะ ด้านหน้านะ ถนนด้านหน้าครับ นี่ให้ดูนะฮะ รอบข้างนี่ก็ เป็นบ้านหลังใหญ่เลยแหละครับ เนี่ยที่ของเราก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เนี่ยอยู่นี่แหละครับ เนี่ย หลังนี้เลยหลังนี้ว่า นี่ครับที่ตรงนี้เลยที่ตรงนี้เลยนะครับ ที่ตรงนี้เลยอ่ะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับ อืมย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ย้อนแสงนิดนึงนะฮะ เป็นไงล่ะทีนี้ โอ้โห จะบอกได้เลยว่า สวยงามจริงๆ ครับ อ่ะ เนี่ย ตรงนู้นก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า เป็นโรงงาน โรงงานครับ น่าจะคำว่าฟู้ดก็น่าจะเกี่ยวกับอาหารเนาะ อืม เนี่ย น่าจะเกี่ยวกับอาหารครับ โอ้ย ตกใจหมดเลย อ่า ไม่ต้องเห่าครับ ไม่ต้องเห่า เออ <laughs> เอ๊ะ มาไลฟ์สดยังไงมาเห่าเนาะนี่เนาะ เออ อ่ะ ที่ตรงนี้นะครับ เป็นไงบ้างฮะ สวย บอกคำเดียว บอกว่าสวยครับ นี่ นี่ก็เป็น เป็นอินเตอร์ไทยฟู้ด อ๋อ อินเตอร์ไทยฟู้ด อินเตอร์ไทยฟู้ดนะครับ อินเตอร์ไทยฟู้ดเนาะ อืม อ่า อินเตอร์ไทยฟู้ดครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะฮะ อ่ะ ท่านที่เข้ามาตอนนี้ สิบแปด ท่านละ อ่ะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะฮะ อืม เป็นไงที่ตรงนี้ สวยเลยแหละครับท่าน นี่ อ่ะ ครับท่านที่ชมคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับ อ่า ขอบอกได้เลยนะฮะ ที่สวยมาก สวยจริงๆครับ เนื้อที่หนึ่งไร่ รามอินทราซอยห้า แยกสิบแปดครับ อ่ะ ท่านใดที่ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ หรือแชร์ไปเพื่อนๆ ท่านใดที่ชอบที่ตรงนี้ รามอินทรานะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยครับ ผมขึ้นเบอร์โทรไว้แล้วนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ